ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อุ๊ดในเกม Survivalcraft อีกแล้วนะครับท่าน อ้าววันนี้ก็ นี่จะมาทำอะไรเอ่ยสะพานต่อนะท่านผู้ชม อ่าเรายังค้างอยู่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค เราจะทำราวสะพานนะท่านผู้ชม อ่า โอ้โห เยอะเนี่ยเยอะเนี่ย โอเคพอยังพอยัง stick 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 อ่ะพอแล้วโอเคเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ ฟึบ พอประมาณนี้แล้วกันไป นะครับ ตึนตึนตึนนี่สะพานเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะพี่อู๊ดได้ทำไว้แล้ว เหลือทำราวสะพานเท่านั้นเองนะฮะ ดูซิว่าจะสวยไหมเอ่ย โอ้โห ถ้าสร้างเสร็จจะได้เป็นอนุสรณ์เราจะได้ไปที่อื่นต่อนะฮะเพราะว่าแม่น้ำไนล์ของเรานี้ยาวมากๆ โอเคไหม อ้าว นี่ ดุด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 นี่มีประตูเปิดด้วยโอเคละ อ่ะ เรามาทำกันที่นี่ดีกว่านะเนาะท่านผู้ชม ปึ๊บอืม นี่นะเราก็ จะทำราวสะพานนะครับท่านผู้ชม อ่ะไปกดไปเรื่อยๆก่อน นี่ พอยัง พอยังหมดหมดหมด อ่ะ พอไหมเนี่ย ไปดูก่อนจะพอหรือเปล่านะ ตอนนี้เราทำราวสะพานได้แล้วนะครับท่านผู้ชม จุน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  โอ้โห นี่ไงเล่า นี่นะ ปึ๊บ อืม ทำด้วยความรวดเร็วนะเดี๋ยวจะมืดซะก่อนเอา อันนี้อันนี้มันยังไงต่อวะเนี่ยอ๋อ เออเออว่าเราต้องทำชั้นล่างอีกอันหนึ่งเนาะโอเคไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหมันเปลืองไม้จริงๆนะครับเนี่ยทำราวสะพานเนี่ย อ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง นี่ โอ้โห หมดแล้วอะไม้หมดแล้วโอ้โห ราวสะพาน เปลืองไม้จริงๆนะท่านผู้ชมครับอือหือ ไม่เป็นไร มีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะนะฮะไม้เรามีเยอะเราตัดไว้เยอะไม่พอไปตัดใหม่ได้ เอาหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเหรอ เอา ออกมาก่อน ทำสติ๊กเพิ่มครับ อืม โอ้โห เอาเร็ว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 ก่อนมืดนะฮะก่อนมืด เอา มาเลยทำสติ๊กเพิ่ม อะไรที่มันจะเร็วกว่านี้มีไหมให้ท่านผู้ชมช่วยบอกหน่อยฮะ โอ้โหเอา กดมั่วแล้วตอนนี้กดมั่วแล้วเอ้า พอยังพอยัง สิบหก อ่ะพอก่อนไหม เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืม เออทำแบบนี้ก่อนนะฮะ อ้าวเฮ้ย เอาออกมาก่อนปึ๊บนี่ ไปะทำราวสะพานเพิ่ม ปึ๊บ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  โอเคนะครับ ต่อไปเลยนี่ ฟึบ จะพอไหมพอไหม เหมือนจะไม่พอนะเนี่ย เฮ้ย พอเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอเค เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว นี่ นี่ เฮ้ยเหมือนจะพอดีนะเว้ย โอ้โหอะไรมันจะแม่นขนาดนี้นะพอดีเลยเอ้ยแต่ต้องทำที่ปิดด้วยนะ ประตูปิดด้วยเอาเกือบลืมนะโอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอ้โห นี่สะพานของเรา แจ๋วไหมแจ๋วไหม อึ๊บ ประตู โอ้โหเฮ้ยเกินไปเกินไป เกินไปออกบ้าง เปลืองไม้เปลืองไม้นะเอาสองอันพอ ได้แล้วไปแล้วครับ นี่ สะพานเป็นที่ระลึกนะฮะเป็นอนุสรณ์ว่าเราเคยมาที่นี่แล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมสวยไหมสวยไหมสะพานสะพานข้ามแม่น้ำไนล์นะโอ้โห ดูดูดูตรงนี้แล้วกัน นี่เสร็จแล้วอะ ลงไปในน้ำก่อนนี่ต้องดูตรงนี้สวยดีเห็นเห็นเรือด้วยนะเห็นเรือด้วยเห็นเรือด้วย นี่ โอ้โห เฮ้ยมีปลาเปล่า <laughs> กลัวปลาเป็นรันย่านะเดี๋ยวก่อน เนี่ยเป็นไงบ้างล่ะ แจ๋วนะเว้ยแจ๋วนะเว้ย เฮ้ยถ้าติดท้อจะสวยไหมกลางคืน อือโอเคนะ อ่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะครับเราได้สะพานแล้วเราก็เดินหน้าต่อแล้วกันเนาะท่านผู้ชมครับ เดินหน้าต่อแล้วกัน ปึ๊บ นี่ อันนี้ขอไปเอาของก่อนนะครับพายเรือไปเอาของนะฮะ ไปเอาของก่อน ขี้เกียจเดินฮะต้องพายเรือนะ โอ้โหปลาไม่มีนะแถวนี้ไม่มีปลาเลยโชคดีเหลือเกิน ไม่มีปลาเป็นหญ้านะอ่ะ เฮ้ยจะมืดแล้วจะนอนก่อนไหม หรือไปหานอนข้างหน้าเอา ฟึบไป จึ๊บปู้ เก็บของว้ามีแค่นี้โอเค เอ่อเก็บตู้ไหม นี่นะฮะ เฮ้ยอย่าพึ่งพังนะ ขวานอย่าพึ่งพังนะ โอ้โห เก็บไปให้หมดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าเอา โอเค ไป <laughs> ส่วนไอ้บ้านหลังนี้ก็ทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์นะฮะว่าเราเคยมาอยู่แล้ว เราขี้เกียจพังมันนะเสียเวลา ฮึบ เลี้ยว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  เลี้ยวไงวะ ฮะ เออ เออเลี้ยวงี้สิ มองก่อนโอเคอ่ะไปแล้วครับโอ้โหถอดเสื้อด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าต่อนะท่านผู้ชมโอ้โห สะพานข้ามแม่น้ำไนล์ของเราสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวข้างหลังเราจะมา มาเที่ยวใหม่นะตรงจุดนี้แต่ว่า หน้าที่ของเราก็คือ ล่องตามแม่น้ำไนล์นะไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง เราอยากจะรู้ว่าแม่น้ำมันจะสิ้นสิ้นสุดแค่ไหนนะเอ้ยดูสิ อุ้ยสวยอะเนี่ยแม่น้ำ สะพาน สะพานที่ระลึกของเรา สวยมากๆเลย โอเคโอ้โห เขตทะเลทรายนะท่านผู้ชม เฮ้ยพักแถวเขตทะเลทรายดีไหมล่ะ ดีไหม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 เอ่ย พักแถวเขตทะเลทรายฮะ เฮ้ยมันก็เจ๋งดีนะ เจ๋งดีนะท่านผู้ชม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างแจ๋วไหมแจ๋วไหมอือหือเอาเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อน ก่อนมืดก่อนมืดอึ๊บ เฮ้ยมีลาด้วยมีลาด้วย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีที่ขุดดินไว้ไม่ลืมทำมาเลยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะพักอยู่แถวนี้แล้วกันฮะท่านผู้ชม อ่า โต๊ะคราฟออกมาก่อน นี่ โอ้โห จะมืดไหมเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ เอานะฮะเดี๋ยวขอ จะมืดแล้ว อือหือ โอเคนะท่านผู้ชม มันจะมืดแล้วนะฮะ เอาไงดี เอาไงดีวะเดี๋ยวก่อน นี่แบบนี้แล้วกัน โอ้โหเฮ้ยจะมืดแล้วเว้ย อุ้ยจะมืดจะมืดจะมืด อ้าวเฮ้ย เฮ้ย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  โธ่โต๊ะคราฟลืมมามานะจริงๆเราต้องทำให้นั่นก่อนสิใช่ไหม โอ้ยเสียเวลาเลยนะท่านผู้ชม เสียเวลาจริง อืม ให้ตายสิโอ้โหติดอีก เฮ้ยบัดซบจริงๆเลยเรา เฮ้ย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  เฮ้ยจะต้องทำ บันได ผิดเอ้า นี่ทำบันไดครับ โอ้โหเฮ้ยจะมืดแล้ว ทำไงดีทำไงดีเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยจะมืดแล้ว เฮ้ย หมาป่าแปลงร่าง <laughs> สวยแล้วสิเรา โอ้ เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดี ไปไหนได้ ขึ้นเรือก่อนไหมขึ้นเรือก่อนไหม ไม่ได้การแล้วเรา กลับไปที่เดิมก่อนได้ไหม ทันไหมทันไหม เออ เฮ้ย ขออนุญาตกลับไปที่เดิมก่อนนะท่านผู้ชม มันมืดแล้วทำไม่ทันแล้วโอ้โหจ๋ามอีกจ๋ามอีก โอ้โห เอาเฮ้ยติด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  ติดตายเลย ตายเลยนะท่านผู้ชมครับ เซ็งอีกแล้วตายทุกรอบ ตายทุกรอบมันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยช่วงเนี้ยอือหือไม่เป็นไร อือหือจามอีกต่างหากนะ โอเค เจอกันใหม่ในครั้งหน้าโอ้โธ่ไม่น่าเลยไม่น่าตาย <laughs> ไปแล้วครับ